I only call you when it's 5:30. The only time that I be by your side. I only love it when you.
สนับสนุนรายการโดย PB Easy Shop หากคุณกำลังมองหาเว็บขายโค้ดต้องที่นี่เลย Easy Shop เว็บจำหน่ายไอเทมโค้ดเกม PB เยอะแยะมีให้เลือกมากมาย สะดวกรวดเร็วทันใจ เป็นเว็บขายโค้ดอัตโนมัติ เติมปุ๊บได้ปั๊บ ที่ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน ต้องที่นี่เลย Easy Shop ใครที่สนใจ ID ถูกๆเทพๆมีบาเลตหรือใครที่กำลังมองหา ID หรือหาขาย ID ขายได้ที่นี่เลยครับ Gamer Lock Shop มีตัวละครให้เลือกมากมาย และเครดิตที่แน่น ๆ ซื้อไปรับรองไม่โกงไม่เกรียน ID ถูกๆเทพๆแบบนี้ต้อง Gamer Lock Shop เท่านั้น
หน้าคือแตกไอ้สัตว์
ขวามาครับ
เกมมิ่งนี่ขอแบบเกมมิ่งไหม
Bomb has been planted.
เวยตกใจค่ะ
ขึ้นมาแล้ว มาแล้ว
เวยระเบิดวะเนี่ย
เกมมิ่งไปเปิดตีทะลุเอมนี่
มาแล้วเฮีย ยิงเฮีย ควาย
Mission fail.
กูก็ตกใจ
All right, let's move out.
เข้าเอบนไอ้ควาย เอาค่ะแล้วขอโทษครับ
ไม่เข้าเอคน
มันแหวน แหวนเฮีย
มอไซค์เราหนึ่งนะ
ไปดิวะ
Okay, let's go.
หวานหวาน ตุ้ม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  หวานหวาน ตุ้ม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 